มึงจะได้ เดินแบบ ดุยดุยเฮี้ย
เอา อ๋อไอ้น้องอยู่บ้านนี่
บอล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  อ้าว
รอ
อ๋อน้องหลุดอยู่
เปลี่ยนเน็ตไหม
ไอ้เหี้ย
ไปห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ตัวมึงก็วาบหลาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยรีบจัง
เอามาแล้วเหรอทำไมเร็วจังวะ
ผมถือ
เอาให้มันรู้ซะบ้าง
ว่าเน็ตกับคอมแรงขนาดไหน
ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะมึงรอไปเถอะไอ้เหี้ย
มันไม่จริง
เออสรุปวันนี้ได้ทำป่ะโน้ตบุ๊กอะ
ไม่ได้ทำ เกลียด คนเพื่อนโจร
พร้อมบวกนะจ๊ะ
มีดูดเลือดปะวะไอ้เล่
มี
หรือจะ BKB ดี
<coughs> อ๋อหมายถึงมึงอะนะ
ออกไปดิ
กูได้ยินว่ามึงถามว่ากูมีดูดเลือดไหม
มึงอ่ะ ใช่ไงมันก็มึงนั่นแหละ
BKB เหรอ
หมายถึงกูจะให้มึงออกอะไรต่อ
บวกหาต่อจะได้ขึ้นแท้งเดินไถไปเลย
เอ้าใครไปไหน
สรุป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนโดน
ทำไม
กูโดนกูโดนกูโดน
มีคนโดน
ถอยค่อยแน่มันไม่ตีด้วย
อยู่ไม่น่าทัน
กูจะฝาก damage ทิ้งไว้มันโมกมาถอยเลยถอยยาวๆ อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
กวาดฟ้าว่ะ
บัตเตอร์ไฟอันเดียวไอ้สัตว์ตีแรงชิบหาย
โอ้โหมึงดูมันมีเวทแบนตั้งกี่อัน สงสัยจะยังไม่ได้ hard อะน่าจะได้ Blade Mail ก่อน กวาด ป่าล่างนี่มันไถ
Your bottom tower is under attack.
ออกหมดเลยปะเนี่ย
กูเดินไปบอดไม่ได้ไงพวกมึงมันกูไปคนเดียวกูโดนอ่ะ ไม่กล้าไปหรอกกูซื้อตลอดอ่ะมึงดูดิ
มาดิ
เต็มตัวกูละไอ้เหี้ยแต่กูไม่รู้จะปักเลย
อยาก
เอ้ยออฟนืดออฟนืดแต่ไม่เอาอะ
เฮ้ย
เอาชิบหาย
ช่วยกูด้วย
วิ่งอยู่
หนูกินกล้วยกูมาแล้วกูใส่โล่แล้วมึงวิ่งไปมึงวิ่งมึงวิ่ง
มันอันตีแล้วมันอันตีแล้ว
โอ้ดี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  ดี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 อันเมื่อกี้ดีมากเลย
โอ้กูตายอ่ะกูโดนยิงจนตายเลยอ่ะ มันดูมันเลยมันทำกู
มีใครมีกองศึกคือขนองวะ
มัน ดูมันดูมัน ทำไมวะมันจะวิ่งเร็วอ่ะ
เอาดิครับหลุดมาอย่างนี้ก็เอาดิครับ
มันมีผีนะเว้ย
เออเดี๋ยวกูมีโล่อะเอาดิกูฮิวให้ กูเกลียดการแจมของเพื่อนมันจังเลย ถอยเพื่อนมันมาถอย
คนโกรธเป็นไงล่ะตีไปหนึ่ง
3 วิเอาได้ เอออันตีมาพอดีเป๊ะ
เคลียร์
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินจ้า
ได้ยินแล้ว
โอ้โหพาลาดิน เฮ้ยเอาพาลาดินดีกว่า
เข้มจังวะ
เข้มจัดประหยัดจริงสิงขนองนา
เอาไหม
ใจเย็นนะมันเฮ้ยก็ได้อยู่ได้อยู่ตัวหลักมันยังไม่เกิดทั้งคู่เลย
แซนมาแซนคิง
เอาดิลุมไปดิ กำลังดอยป้อมนะครับ
สวัสดีครับ น้องมึงโดนดัด ได้วะ
เดี๋ยวจะรอดอยู่แล้ว
The enemy's bottom tower has fallen.
ดีเลย
ดันกลางต่อได้ไหม เลือดยังอยู่โอ้ยยังอยู่กันดีดันกลางต่อเลย เฮ้ยพีชจะได้ฮาร์ดแล้วนี่หว่าสบายแล้ว
อันเขียวเขียวมันอยู่ไหน
The enemy's middle tower has fallen.
อะไรนะ
พีชจะได้ฮาร์ดแล้ว
ใช่เตยพูดว่าอะไรนะ
อันเขียวเขียวของปา
เฮ้ย
เขียวอะไรนะ
Dire's structures are
งงไม่ ได้ยินอ่ะมัน
เออ
fortified.
แบบ
เขียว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 อะไรเหรอ
เขียวๆอะไรสักอย่าง
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ครอบ
ช่วยได้แค่นี้ว่ะเข้าไปไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ามึงสะบัดอยู่รอบนอกแหละถูกแล้ว
ไอ้เหี้ยนิดเดียวอ่ะ จะได้ว่ะ
แม่งเอ้ยไม่มีหวาดฟ้าถอยถอยถอย อย
กูมีแต่กูอยู่ไกลเหลือเกิน
อยู่ไกลจนสุดสายตา
ควิกควิกควิกเคนนิ่งอันเนี้ย อันเขียวเขียว
พิกเคนนิ่งอันเขียวเขียว
เขียว
มันตกอยู่ที่ไหน
อ๋อไอของป่าเหรอ
อ๋อไอเนี่ยนะ เอออยู่ไหน
ไม่ทราบที่อยู่ป่าไหนสักป่าหนึ่งอะหรือว่ามันเอาไปแล้วมันดอยปะ
มันอาจจะดอยก็ได้นะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เนี่ยของคลิปป่า Quick Chaining Charm
ระวังนะคนตรงกลางอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเพียบเลยนะ
หวาดฟ้ามันเยอะนะเว้ย
วิ่งมาป่า ป่า โอ้ย
เฮีย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
BDB อย่าเอ้ยเอา
บอสตามโลกกูโดนดึง
DB ไปแล้ว DB เอา DB ไปแล้ว
เดินขึ้นมาไอพีทมึงเดินขึ้นมาเรื่อยๆมึงรอด
โอ้กูโดนไซเรนน่ะ
เออ
ตายแล้ว
สวยมาก
ไม่ทันเลยถอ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 ย อันติกูหมดอันติแม่งก็หมดเว้ยเอาไล่เลยงั้นอะ
สี่ไม้สี่ไม้ที่สี่เออ โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
บายแบ็คมาด้วยเฮียมึงเอ้ย
มันหวาดกลัว เออ
ไหว
ระเบิดโลระเบิดพอดีเลย เกลียดความหวาดกลัวว่ะ แม่งแบบ มันตีไม่ได้อ่ะ
แล้วกูบายแบ็คมาด้วยสัส
เฮ้ยคุ้มอยู่
มีใครคูดยังอ่ะ เอ้ยมีใครไปยัง
ยัง มึงอะออก
อ้าวมึงไม่ออกเหรอไม่ออกกูได้ออก
ไม่นี่กูกำลังจะออกเนี่ย
ให้พิษออกให้พิษออกเมื่อกี้มันไปฮาร์ดก่อน
เมื่อกี้กูฮาร์ดเนี่ย มันแปลกแน่ แพงมากเลย5 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย
อ่ะเออ5 ทุ่มแล้ว เออพอกูจะมาก็ 3:30แล้ว
ก็ 3 ทุ่มมันจะมากันได้อย่างนี้อ่ะ
ออกอะไรดีอะ
ไหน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 
โลตัสเหรอ
โลตัสก็ดี ไอ้ถ้ามันกดดูดเลือดใส่เพื่อนที่มีโลตัสมันจะดูดเลือดตัวเองป่าวะ
เป็นอินเหรอ เป็นอิน
โดดนะ อย่างน้อยมันก็สโลว์อ่ะ เชี่ย เจม
มาแล้วเหรอ นี่ไงเจอแล้วควิกเอนนิ่ง
เฮ้ยนี่ไง
เดี๋ยวไม่มีสล็อตหมดทิ้งก่อน
หากันแทบตายเหรอว้าร์ปลงแล้ว
ลงไป ป่ามันมาแล้วนะระวังนะ
อาจจะเป็นได้
เออกูซื้อฮาร์ดแป๊บ
ขอวาดหน่อย ขอวาดแบบ
แบ่งว่ะ
ถึงขอไปปัก
ทำไมมันบุกเหมือนเร่งๆไงก็ไม่รู้ ปักซ้ำกันเหรอ เยี่ยมค่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยขาดตังอีก
เฮ้ยอันติมิลาน่า
ระวังระวัง เกาะกลุ่มเกาะกลุ่มเกาะกลุ่มมิลานาอันติ
กับกลุ่มเหี้ยอะไรกับกลุ่มมดโดโคโนดิ
เกาะป้อมเกาะป้อมโทษครับ
บ้าปะ
เคอยู่ข้างล่างแล้วตัวหนึ่ง
ไปด้วยกันดิไปด้วยกันไปได้ไกลเฮีย
ไปไหนอะ ไกลขนาดไหนเชียงใหม่ปะล่ะ
ทำไมเลย
อีก800ยังไม่อยากบวกเลยขออีก800ได้ไหม มีวาร์ปมีวาร์ป
มีเหมือนกัน
เข้มใคร
เจออะไรเนี่ยโอ้ยบวก400พลังชีวิตไอพิษใส่นี้ไป
Your bottom
ทำไมไม่ค่อยเจอ เลย
เดี๋ยว
tower is under
วะนั่นน่ะ
วาร์ปลงน่ะคลิปมันดันบนอยู่เนี่ย
attack.
โอ้ย
เอาลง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  คนได้เวลาแล้ว
ไม่ต้องหนีไปไหนใช้
Your bottom tower is under attack.
โอ้มันในนี่จริงว่ะ
อะไร
ตัวแม่งเกินไปอ่ะ
ไม่เกินหรอกเนี่ยคุณตีไว้ได้แล้วเนี่ย
Your bottom tower is under attack.
โอ้โหลูกเล่นแผ่วพราวนะมึง
ลูกเล่นแม่งเยอะเกินอ่ะ
Your bottom tower is under attack.
แล้วมัน เดินเร็วจังวะ มันลอยไปแล้วมันลอยไปแล้วกลับบ้านกลับบ้าน อันตีมันหมดอันตีมันหมด
ไหนวะหาไม่เจอโว้ย
แต่มันมีวินวอล์กอ่ะนี่แท็ก อันตีมันหมดแล้ว
อ้าวเหี้ยกดผิด
<laughs>
เอ้ยแล้วกูโดนสตันนานจังวะ
มันลุกเล่นมันจะแผ่วพาไปถึงไหนชิบหาย
เหี้ยแม่งยอด
ตีตั้งนานได้400เอง
<laughs>
แต่โหไม่รู้จะลงล่างหรือ
กูเลย
Dire's structures are fortified.
เลยออกเลยออก
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูแหลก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  ถอยเลยถอยเลย
ถอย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 
ถอย
เอ้ย ไม่เอาอะ
ถอยเลย
ไปละกูไปละกูไม่เหลือไม่สนใจ
กดเปิดบูทวิ่งแล้วกู
เอ้ยฟาร์มอีกตัวเดียวกูก็จะได้ ฮาร์ด ได้ฮาร์ดแล้วครับ
คือทำเลย
เมื่อกี้แซนคิง ulti กูไล่จิ้มไล่
ใช่
skill ไล่เหี้ยจนไม่ตายอ่ะ มันเลย damage หายไปไง
อะไรอ่ะไอ้นั่นอะไรอ่ะ
ระยะเวลา debuff คืออะไรวะ
เฮ้ยโหของแท้งของแท้งนั่นน่ะ
ใช่หรอ
คือมึงจะติด
ความเสียหาย skill
อะไร
stun เร็วขึ้นเฮ้ยแถมบวก15ความเสียหาย skill น่าสนใจนะสำหรับตัวมึงอะ
เออ
สะบัดผลแรงขึ้น
ใช่
เอาอะไรก็ได้ให้กูสักอันหนึ่ง มีอะไรให้กูช้อปปิ้งวะ
เอา
มึงใส่ Magic Lamp ดิจะได้ถึกๆ
เนี่ยมีอันนี้ กูมีอันนี้
ใส่ไอ้ Magic Lamp 400 400เลือดอะ
กูอยากได้ หรอแล้วข้างล่างมันเพิ่มอะไรบ้างคูณภาษาอังกฤษ
ข้างล่างเหมือนมันจะ อะไรวะ เมื่อเลือดมึงต่ำกว่า20มันจะฟื้นฟูกับลบ debuff ให้
อ๋อมันจะกดเลือดให้ auto เว้ยใช่ปะ
แล้วลบ debuff ด้วยมันดีตรงลบ debuff ล่าสักตัวหนึ่งไหม
ตัวไหน
ตรงกลางเห็นไหมเห็นไหม
ไอ้เหี้ยมันก็เต็มไม่ดับสักทีเลย
ไปเฮียพวกมันมาพวกมันมา
เดือนหน้าใช่ไหมเต็มอ่ะ
เข้ามาให้หมดเลยมันมีตัวอยู่ข้างล่าง
ถอยถอยเปล่าถอยเปล่า
ถอยครับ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 
ถอยเปล่า
อ้าวเฮ้ยมันมาพวกเรามาครบแล้วไม่ต้องถอยแล้ว
ถอยเถอะไม่เอากูวอย
ได้ครับได้ครับถอยครับ
แต่คลิปก็ดันไม่ไหว
เอาไงเนี่ย
ไม่รู้ว่าคิดไม่ถูกเลย
ไป เดี๋ยวไปตัดคลิปด้านบนก่อนแล้วกันป้อมบนยังไม่แตก
แต่หมุน กลางก็ดีนะ
บอสสั่งมาแล้วนั่นน่ะไป
ไปบนไปบนไปบน RS ขณะที่พวกมันอยู่ครบเนี่ยนะ
หวาดเปล่า ไม่ได้หวาด
ระวังนะ คนข้างล่างน่ะคนทางนั้น
ทางนี้เป็นยังไง
ไอพีทไอพีท ทำอะไรอยู่
ถอยเฮ้ยทั้งหมดอ่ะถอย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรของมึงวะ
เอาเลยเหรอเอาชิบหายแล้วข้างล่างกูว่ามีคนตายอะต้องลง
ต้องไม่ต้องบิด
โอเคมันถอยแล้วมันถอยแล้วมึงก็ถอยสิมึงจะไปอยู่อะไรตรงนั้นต่อล่ะเฮ้ย
กูแหลกแล้วขนาดกูใช้เน็ตโทรศัพท์มันจะแหลกที่อะไรเนี่ย
ใช่เหรอ
จะเป็นที่คอมวะ
ใช่เหรอ มึงลองเปิดไอ้นี่ดูดิ แต่ปิงมันขึ้นใช่ป่ะ
ไม่ตอนนี้ไม่รู้ดิ
เกตลอดขึ้นป่ะ
อย่าลากมาแถวนี้ ชิบหายแล้ว
เข้าไปแล้วอะ
เออดิ เอาตัวหลังให้ได้ก่อน โอ้ยเฮียแม่งกลับมาตรงนี้ว่ะ เดินเดินไล่ไปเลยพิษ มานี่ทุกคนหันกลับมานี่หันกลับมานี่เพื่อนมันหนีไปแล้ว
เออเหลือเฮียนี่ตัวเดียวละ
เออเหลือตัวเดียวหันกลับมา เหี้ยหิวไม่ทัน
นั่งกลับมาอีกแล้วไอ้เหี้ย มาหมดแล้วเนี่ยกู
มึงเดินไล่ไปเรื่อยๆอ่ะมันตาย ไอ้นี่คอมไม่ได้ ตายไปมึง เชี่ยอะไรเนี่ย
สโลอ่ะ
เออมันคืออะไรอาการนิ่มมันเหรอ
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
ลิดป่ะเป็นอันติลิดอ่ะ
อ๋อ เอาเลยปะล่ะเรามีฮาร์ดสองคนน่ะ
Dire's structures are fortified.
โอ้ยเฮียถอยถอยถอยสี่ตัวละสี่ตัวละ ออกอะไรอีกดีวะออกอะไรดีวะ ตัวชานต่อมาเอาให้จบจบ พิษไม่ต้องมาพิษมึงอยู่ตรงกลางอ่ะมึงอยู่ตรงกลางนั่นแหละ
ไม่มาอีกเหรอ มันจะไม่มาอีกรอบเหรอ
มันไม่น่ามามั้ง มึงอยู่ตรงกลางมึงจะมาทำไม
ทำไมอ่ะกูอยู่ตรงกลางทำไมอ่ะ
มาหมดมันก็รู้ดิ
ล่อเหรอกูเป็นตัวล่อตีนเหรอ
เออ มาแล้วมันมาแล้วมึงต้องมาแล้ว พิษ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 ไอพิษมา
นั่นไงมันมากูไง
มันมาถึงโลชานแล้ว เออหันหลังหันหลังให้มัน เวลามึงโดนดูดอะหันหลังให้มัน ล้มไปดิล้มไปดิเอ้ย ไอเชียนี่อีกแล้ว
มึงจะเดินอยู่ด้วยกันสองคนก็ขึ้นมาอยู่
มึงออกไปห่างๆกูดิ
เฮ้ยล้อมไว้เอาโลชานให้จบก่อน เลือดมันเหลือน้อยเดี๋ยวมันดอยโลชานเรา
โดนมันด่าว่า สติวปิดอีกนะเว้ย
อ่ะแล้วมึงไม่นำเขาไปแทงไอเว
Roshan has fallen to the Radiant.
ก็มึงบอกมึงจะมาเอาให้จบ
ไม่กูเอาเอง
วางวอยมา
พร้อมครับดันครับ5 คนดันครับ
เนี่ยนั่นไงมันจี้กูละไอ้เหี้ย
The enemy's middle tower has fallen.
ตีแรงมากเลยนะเว้ย
ครับ
The enemy's middle barracks has fallen.
เฮ้ย พิษมึงเดินสลัดขน ใส่โล่ใส่โล่ไม่ทัน เอ้ยมีค้อนมึนนะจ๊ะอย่านะ หน้ากูอีกแล้ว
The enemy's middle barracks has fallen.
เอาอีกเหรอ
เอาอีกดี
ไม่เอาเหอะไม่เอาเหอะขอร้องเหนื่อยเนี่ย
คอตัวคอเราอยู่ครบ
เฮ้ยเหี้ยกูไปไกลไปปะ สหัส
มานี่ลากคลิปขึ้นมาตีบ้านต่อ
The enemy's bottom tower has fallen.
ใส่โล่ให้ ตีบ้านตีบ้าน
กลับตลอดเลย
The enemy's bottom barracks has fallen. Your top tower is under attack.
อย่าไล่มันเยอะนะมันจะเกิดครบแล้วนะ
เดี๋ยวเติมขึ้นเออ
ถอยมาถอยมาถอยมา
Your top tower is under attack.
ไปแล้วเพื่อนไปแล้วก็ไปแล้วสิครับ
ดีแล้ววะ
Your top
กลับ กลับกลับ
ดีแล้ววะ
tower is under attack.
ทุกคน
ดีแล้ววะ เนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย
Your top tower is under attack. Your top tower has fallen.
ถอยยาวเลยพิษ
Your bottom tower is under attack.
น้องระวัง
Your bottom tower has fallen.
อ้าว อ้าวทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะ
เปล่าเปล่าเปล่า
เออนั่นแหละ <coughs> เออนั่นดิ Everyone back where you go ล่ะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นเหรอว่ากูอ่ะไถแล้วแต่มันไม่ตาย
อืม อืม อืม
Your middle tower is under attack.
เดบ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  เดบ
Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack.
อืม กูโดน
ไหน
ไหนวะ มึงยังไม่โดนเลยไม่ไอ้น้องอยู่หน้าบ้าน
อยู่ไหน โอ้ยสโลแล้วสโลแล้ว
ครอบแล้ว
ไม่ขายไม่โดนด้วย
มันตีกูมันตีกู เออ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 
หลับนะหลับหลับ
ทำไมกูคอนตันเมืองจีนปะวะตีไม่ติดเลยเออติดแล้ว
หลับ
ยาวจ้าไถไปยาวๆจ้า ขอแวะซื้อแอบิซอลแป๊บนะ
เอ็นเลยป่ะ
เอ็นเลยดิ รออะไรอ่ะ
อยากได้ป้อมบนอีก
โรชานยังไม่แตกเลยเนี่ย
เอจิตเหรอ
เหลือกี่นาทีวะจำไม่ได้แล้วอะ
7 นาทีป่ะมันได้ทั้งหมดอ่ะ
Dire's structures are fortified.
จงหาย
เอา
The enemy's top tower has fallen.
<laughs> ได้อะไรอ่ะอ๋อ
เข้มจังวะ
หึ เดี๋ยวนะ ใจเย็นทุกคน โอเคได้ป้อมแล้วถอย
The enemy's top tower has fallen.
มาถอยมาถอยมา ไอพิษขึ้นไปเอาหลังแทงเลยเอาหลังแทงเลย
อ่ะตัดขวา
หันหลังดิ
เจออะไรวะ
หลังหันหลังแล้วยืนเฉยๆ
ได้เหรอ
The enemy's top barracks has
เอ อ
ได้เหรอวะ
fallen.
ก็มึงมีออกทาลีน
The enemy's top barracks has fallen. You now have mega creeps.
ทำไมยังไม่ได้วะ
ได้เหรอวะ
แต่อย่านะตอนนี้เลือดมึงไม่เต็มอ่ะอย่า
กูเริ่มสงสัย กูเริ่มสงสัยในตัวมึง ว่าได้เหรอวะ
มันทำได้ ถ้ามึงมีฮาร์ดกับออกทาลีนแล้วอะทำได้ ถ้ายังไม่มีอะทำไม่ได้
คือกด skill ไปเรื่อยๆอะนะ
เออเอาหลังชนให้ป้อมมันตีแล้วหลังสะท้อนไปเรื่อยๆอะ เนี่ยมึงขึ้นไปเลย ขึ้นไปแล้วหันหลัง หันหลังหันหลังเออแล้วยืนอยู่ตรงนั้นอะ
ไอ้เหี้ยมึงดูสิ <laughs> เลือดกูลด
ก็มันตีมึงไง
เลือดกูลด
The enemy's middle tower has fallen.
มาทดลองเหี้ยอะไรตอนนี้วะเนี่ย ดึงดึงดึง
The enemy's middle tower has fallen.
ชื่ออะไรอะดีวายปะ
ไม่ต้องซื้อแล้วเหี้ย
ซื้อไม่ได้ ซื้อได้แค่แชงยา <coughs> อุ้ยเลือด5,000เนี่ย
นอน
นอนหลับฝันดีแล้ววันนี้
โอเค MVP ว่ะ
ใครวะใครวะใครวะ
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ใครวะ
ใครวะ
มึงไง
เปล่ากูไม่ได้ดู <laughs> หล่อไปล่า
ไม่เอาขอร้องขอร้องไม่เอา
เฮ้ยขอเข้มหน่อยไม่ได้เหรอ
เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเข้มนิดดินานๆทีจะได้เอ็ม ปกติไม่ว่ากูจะทำดีแค่ไหนกูก็ไม่ได้
ดีแค่ไหนก็แพ้
นี่ยังนึกถึงเวนอมตัวนั้นอยู่เลยที่ปักงูอะ
แม่งใช่ MVP ได้ไง ไปนอนนอน